ชีวิตเจ้าลูกนกกระจิบน้อย ตอนนี้สละห้อง หนึ่งห้องเลย ให้เขาหัดบิน หัด เริ่มแล้วเริ่มมีอยู่สองตัวที่จะเริ่มจิกกินน้ำ เล่นน้ำแล้วก็จิกเห็นไหมเห็นไหมคะนั่นน่ะ เขาจะจิกดอกไม้ของชาม แสดงว่าเขาเริ่มจะจิกกินละ ก็พยายามหัดเขา ให้กินเอง กินเองได้แล้วได้ออกไปอยู่ข้างนอก แต่มีแววอยู่สักสองตัวมั้งคือเขาจะโตกว่าตัวอื่นไอตัวเล็กๆก็ยัง กินเสร็จนอน หิวร้องเรียก พอกินเสร็จก็เข้านอนตัวนี้ก็ยังเล็ก ยังจ่อยอยู่ แล้วจอย เป็นไงลูกเป็นไงเนี่ยนั่นตัวโตแล้วนั่นตัวนี้ ตัวนี้เริ่มแล้ว แต่ก็ยังไม่ยอมจิกกินอาหารนะฮะ ก็ให้เขาจิกกินส้ม แล้วก็เอาอาหารวางเอาไว้ วางไว้ แล้วก็เริ่มหัดบิน เขาก็บินไปตามต้นไม้นี่นะคะเพราะว่าตรงห้องนี้มันจะมีต้นไม้เยอะ ก็จะให้เขาบิน หัดบินไปก่อนนะฮะแต่ยังไม่ได้ให้ออกข้างนอก เพราะว่ายังกินเองไม่เป็นเลย เดี๋ยวเขาจิกกินเองได้แล้วก็จะปล่อยเขาออกไปแล้วล่ะค่ะ